แต่เข้มคือเราก็ดีใจที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเรามีแฟนคลับที่แบบรักเรามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับคนที่เชียร์อยากให้เราเป็นคู่จริงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
ครับ ดีครับสนุกดีครับก็ตามแรงเชียร์ของทุกคนครับก็เป็นคู่จิ้นก็ดีเป็นประสบการณ์ใหม่ๆว่าผมยังไม่เคยแบบ
มีม็อบด้วยเหรอ
มีคู่จิ้นกับเขา
อืม
นะครับก็ดีครับดีใจครับดีใจครับ
ค่ะแล้วก็ ตอนถ้าได้เล่นคู่กันอีกสองคนนี้อยากเล่นบทอะไรคะ
นี่มีแล้วครับเคยบ้านไร่ครับเคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ
อันนี้เล่นคู่กันอยู่
และอยากเล่นบทอื่นไหมคะ ไม่อยากเล่นบทอื่นอีกไหมคะถ้าเล่น
มุกบอกว่าอยากเล่นบู๊
ตอนไหน
อยากเล่นแบบแนวแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ย
มุกไม่เคยพูดถ้าทุก
แนวแบบของขลังคาถาอาคมอะไรเงี้ย
เอ้ยอันนี้เข้มชอบมากจะบอกให้
ทั้ง
เข้มอะถ้าเรื่องแบบนี้ปุ๊บเข้มเอาเลย น่าจะแบบมาจาก ส่วนลึกในก้นหัวใจเข้ม
ในก้นหัวใจบึ้ง คำว่าบึ้งหาย
แล้วก็ตอนนี้เขยบ้านไร่กับบ่วงหมูวิมาลาถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะ
เขยประมาณ15-20ค่ะ เปอร์เซ็นต์ส่วนบ่วงเนี่ย พี่ไม่รู้จริงๆ เฮ้ยหนูเป็นน้องเขานี่หว่า
เออ
เราเป็นน้องเขาหมดเลย
แล้วเป็นน้องหน้าเด็กมากเลยหน้าเด็กมาก
เออหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
เหมือนแบบ
พี่ก็ต้องติดแจ้งหนูแล้วเนี่ย
เออ
ครับ
พี่ก็ต้องติดแจ้งหนูแล้วเนี่ยแล้วก็ มีประเด็นคำถามเรื่องมีคนฝากถามมาเยอะมากเลยอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตอบกันได้หรือเปล่า
เหลือ2 นาทีนะ
ซื้อของขวัญ ซื้อของขวัญอะไรให้กันและกันคะ
หมวกค่ะ
ของขวัญวันเกิดอะค่ะ
หมวก
โอ้
อันนั้น ปีไหน
ปี
<laughs> ปี
ปีนี้ค่ะของปีนี้มีไหม
ปีนี้โควิดอะนะ
ของ
มีแต่ไม่บอกครับมีแต่ไม่บอกมีแต่ไม่บอก
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน
เอาปีนู้นไปแล้วกันนะหมวก
เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้
อีก อีกคำถามครับ
เออ ถ้าโควิดหายแก้มอยากไปเที่ยวที่ไหนคะ
ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นอยากไปไหน
ผมอยากไปสวิตเซอร์แลนด์ครับ
อากาศดี
อยากไปเมืองหนาวๆต่างประเทศเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แบบบรรยากาศมันดีแบบมีหิมะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราขอแชร์รูปเล่นก่อนได้ไหมคะคุณแม่
แล้วก็ ได้ค่ะได้
ได้ค่ะ นี่อย่างวะฮะ
ถ่ายรูปใช่ไหม
เข้ม <laughs> เข้มไม่กดล่ะ กดตัวไหนนะ
ค่ะ
เอานะครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ย หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไหมคะ
ดื่มจ้าพี่ชอบลาเต้
ทำไมถึงชอบ
เวลาไปทำงาน เวลาไปทำงานอะไรเงี้ยที่โรงพยาบาลมีเซเว่นก็บางครั้งก็แวะแล้วก็ติดขึ้นไปด้วย
มีซื้อเอสเปรสโซ่ไปฝากเขาเพื่อนเพื่อนบ้างไหมครับ
อืม
ที่บ้านก็มีจ้าที่บ้านก็มีทั้งสองอย่างซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
อ่า
กำลังจะร้องไห้แล้วนะ
โอ้ยซื้อคู่ค่ะซื้อคู่ซื้อคู่
เป็นผู้หญิงผู้หญิงก็จะสายหวานเป็น
จะซื้อมาใส่ตู้เย็นที่บ้านไว้
อื
ปกติอืม
ม
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนไหมคะ
พร้อมนะครับ ยิ้มนะครับ นับหนึ่งสองสาม ไปดีนะครับ
สบายดีค่ะ
มีอะไรอยากถามพี่มุกไหมครับ
มีอะไรอยากถามเราสองคนไหมคะ
อ๋อ มีแม่แม่ฝากมาถาม
ค่ะ
ว่า เมื่อวานส้มตำอร่อยไหมกินหมดจานหรือเปล่า
อร่อยค่ะอร่อยเกือบหมดเกือบหมด
อร่อย
ใช่ค่ะ เขาตำส้มตำอร่อยมากนะคะพี่มุก
ผมตำแซ่บเลยแม่แซ่บบักคักเลย
แซ่บ
แมนครับ
อ๋อแซ่บคัก
แมนครับ แซ่บคือตำแซ่บอ่ะเปิดร้านได้เลยครับ
อยากกลับไปกินน้ำเด้
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ได้มีโอกาสได้กินฝีมืออยู่บ่
มีครับขั้นแม่ขึ้นมาผมตำให้กินครับ
จ้ะ
แม่กินเผ็ดบ่
ว่า
แม่กินเผ็ดบ่ครับ
ค่ะถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านอยู่ปทุมเดี๋ยวสิแวะไปกิน
ครับ เฮ้ยเบอร์ดี้จักหน้อยแม่กินเบอร์ดี้รสนี่ยังครับลาเต้หรือว่า เอสเปรสโซ่
ทั้งสองอย่างค่ะลูกทั้งสองอย่างผสมกัน
อ่า
โอ้
ผสมกันเลยเหรอคะรสชาติมันเป็นยังไง
อร่อยกลมกล่อม
อ่า
ลองดูแม่กินผสมกันอย่างละกระป๋อง
อ่า
แค่ลองผสมกัน
ไม่เผ็ด
ฮะ มาค้ำแล้วนะ
ลองผสมดูอร่อยค่ะ
ได้ค่ะไว้
อร่อย
ครับ
เดี๋ยวหนูไปลองสูตรใหม่
เดี๋ยวลองครับเดี๋ยวลองครับ
จ้ะลอง ใส่น้ำแข็งไปหน่อยแล้วก็ทั้งสองอย่างรวมกันกลมกล่อมมาก
โอ้
ได้ได้ค่ะ
อธิบายภาพได้น่ากินมากครับ
เดี๋ยวไว้หนูไปลองค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แม่อยากครับ
แล้วอีกสองคำถามไม่ทำเลยเหรอ
ครับแม่ ไม่เป็นครับคือผมจอแจ๊ไม่เป็นผมถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันอยากเป็นแฟนก็คงอยากก็คงไปถามเขาว่าเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
ง่ายเนอะ ไม่คุยเลยเหรอ
<laughs> ผมเออผมจีบไม่เป็นผมไม่มีมาดอะมาดเข้าหาผู้หญิงไม่มีครับ ก็แบบตรงไปตรงมาคุยกันได้ไงครับแม่ครับ
เดินเข้าไปตรงไปหาผู้หญิงแล้วพูดว่าเป็นแฟนกันไหม
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราชอบใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยเรา
เขาก็เขินที่ไปถามตรงๆเนาะมุกดาเนาะ
ไม่ <laughs> แม่ add ไลน์ผมไว้เดี๋ยวเราคุยกันยาวๆเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อ้าวเดี๋ยวคุยกันอีกคำถามนึง
โอเคครับพี่ไอซ์ ในโรงเรียนเป็นเน็ตไอดอล ใช่ป่ะเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็มี
ดูตัด teaser เล็กมา
ไม่เล็กเอาอ่ะถามมาช่วงไหนเอาช่วงไหน แล้วก็พี่ไอซ์เนี่ยมาช่วยตอนที่ส่งงานไม่ทัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ผมสั้นน่ะ
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
หมดเวลา
พอโอเคเชื่อเชื่อเชื่อ
ผมดูแล้ว ผมไปดูในโรง
โอ้
อ่า
อืม
อยู่ที่บ้านขอถามถึงแม่ตาหน่อยอยู่ที่บ้านแม่ตาปลูกผักไหมคะ
ปลูกครับปลูกครับปลูกกระท่อมครับ ไม่กระท่อมปลายนา กระท่อมปลายนา ทำไมอ่ะ ปลูกกระท่อมปลายนาวางของไง ครับ
ไม่
ปลูกครับปลูกครับผักพืชผักสวนครัวครับ
เขาขายได้แล้วล่ะแต่มันก็ไม่
อ่าปลูกกะเพราก็ได้กะเพราเนาะ
ครับผมปลูกกะเพราได้ครับ
ปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกอะคะ
โอ้โห อันนี้ยากแล้วเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ปลูกถั่วงอกเลยครับ
ทำยังไงดีอะอยากปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกอะ
อ้าวมันก็ถูกแล้วนี่
เอออันเนี้ยผมเพิ่งจะมาสงสัยเป็นครั้ง
ทำใจ
ก็ใช้ถั่วเขียวดิ
แรกนะเนี่ยปกติผมกินอย่างเดียวเลย ปลูกถั่วเขียวจะได้ถั่วงอก
มันเป็นมุกป่ะคะพี่หรือว่ามันคืออะไรอะ
ไม่จริง เขาเอาถั่วเขียวมา
มันเป็นมุก
แปลแปลแปลให้หนูหน่อยสิหนูอยากรู้
ก็คือถั่วเขียวมาปลูกมันเกิดมาแล้วมันเป็นถั่วงอกไง
ใช่
ตัว
นี่มุกแล้วเหรอ
เม็ดเม็ด
ไม่ถั่วเขียว
เขาเรียกว่าเม็ดพืชมันอ่ะคือถั่วเขียวแล้วทิ่มลงดินเนี่ยแล้วปลูกไว้เนี่ยมันจะงอกขึ้นมาเป็นถั่วงอก
อืม ใช่
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
อืม
มุกงงใช่ไหม
งงมันไม่ใช่เป็นวัฏจักรของมันเหรอตอนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเราก็ปลูก
ปลูก
บนกระดาษกลมๆแล้วก็มันก็
เออหมายถึงว่าเราปลูก เอาโปรยถั่วเขียวลงไปเฮ้ยโตขึ้นมาเป็นถั่วงอกซะงั้น
อ๋อแค่นั้น
โอ้ยอย่าอ๋ออย่างนี้เลยอายเขา อะไรเนี่ยอ๋อ
คิดว่าพี่อะทำการท่องเที่ยวเนาะเกี่ยวกับบริษัททัวร์หลังจากแบบว่าเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าพี่จ้างหนูกับเข้มไปโปรโมทได้นะคะ
น้องมุก เนี่ยแบบอยากไปหา เอออึ้งอึ้ง
<laughs> พี่อยู่การท่องเที่ยว
สตันไปเลย
อ่ะ ค่ะ
อืม มุกอยากไปที่ไหนเป็นที่แรก
ในประเทศหรือต่างประเทศคะ
ทั้งสองค่ะ ทั้งสองอย่างเลย
หนูอยากลง ใต้
หนูอยากลงใต้ไปไหนอ่ะ
ใช่ หนูหนูชอบภูเก็ตสุราษฎร์ค่ะ
หรอ
ใช่
อืม
แต่ถ้าต่างประเทศหนูยังอยากไปญี่ปุ่นอยู่ดีค่ะ
ใช่ไหมว่าแล้วแล้วเข้มอะค่ะ
ใช่เพราะว่า
เข้มอยากไปน่านครับ
อยากไปนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ที่เคยบอกเนาะแต่ยังไม่ได้ไป
ใช่ใช่ใช่ครับอยากไปน่านครับ
แต่มุกนี่แบบชอบชอบญี่ปุ่นมากเนาะ ที่มันสามวัน
ใช่ค่ะจริง
หินหิน
ตอนเย็นแต่ว่า
หินหิน
วิวสวย
ๆหินสาม
หินหิน
หิน yes yes
วันหินสามวัน
เออหินสามวาฬเอองงเลยเนี่ย
โอเคครับ
ใช่ใช่
เรามาเริ่มคำถาม
น้องมุกต้องไปนะน้องมุกต้องไป
ได้ค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสไป
มันวิวดี เข้มชวนมุกไปสิ
ได้จ้า
เข้มเป็นแบบคนพื้นที่ไง
คนพื้นที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองเลยใช่ป่ะ
เคยไปไหม
ผมอ่ะเคยไปส่วนใหญ่เป็นแบบน้ำตก
อืม
น้ำตกเจ็ดสีน้ำตกตาดตะแนงภูทอก ถ้ำพระ
ครับ
ภูวัวภูสิงห์
เยอะแล้วนะน่ะ
ครับ
บึงโขงหลง
งั้นก็ทั่วแล้วนะ
อืม
ก็น่าจะครบแล้วนะ
อืมน่าจะพาทัวร์
น่าจะครบแล้ว
แล้วทำไมหินสามวาฬไม่ได้ไป
ได้
ผมไม่รู้ว่ามีหินสามวาฬด้วยเมื่อก่อนเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
อืมแต่มันสวยนะมันสวยจริงๆแบบ
สวย
วิวดีเลยแหละอืม
สวยสวย
แล้วมุกลองไปนะมันดีมากแบบ บรรยากาศดีดี
ได้ค่ะไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปค่ะ
ค่ะ ก็เออเนี่ยพี่นะก่อนที่จะแบบเข้ามารอสายคอใช่ไหมพี่ก็แบบไปอ่านไลน์กลุ่มมาโอ้เขาถามคำถามกันเยอะมากเลยแล้วพี่จะถามอะไรดีเนี่ย
ค่ะ เอาคำถามที่พี่อยากรู้มากที่สุดเลยค่ะ
ถามนี่แหละว่า
ค่ะ
เขาบอกว่า อยากให้เบอร์ดี้
อยากให้เบอร์ดี้
จ้างเข้มมุกไปถ่ายที่ อะไรนะถ้ำนาคา
โอ้โห
อ๋อ
คอนเทนต์เบอร์ดี้กับถ้ำนาคาเลยเหรอคะ
อยากให้เบอร์ดี้จ้างแค่มุกไปที่ถ้ำนาคา
ไปสู้
ก็เข้าอยู่นะ
กับลาเต้บนยอดถ้ำนาคานะแบบ
ให้ถือ
ก็เข้า
เบอร์
ใช
อยู่นะ
ดี้บนยอ่ด ถ้ำ
ไม่ใช่
ถูก
ถึงแล้วเบอร์ดี้ลาเต้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
yes ตามนั้นแหละ
คือเขียนคอนเทนต์มาเรียบร้อยแล้ว
ดีค่ะพี่เป็นคอนเทนต์ที่ดี แต่น่าจะเหนื่อยกันนิดนึง
ใช่ไหมมันเป็นคอนเทนต์ที่ดีเออเหนื่อยแต่แบบมัน work นะต้องแบบว่าเบอร์ดี้ได้ยินปะคะ
<laughs>
พี่ยกมือแบบนี้
เอ้ย
ได้ยินแน่นอนค่ะ100%จัดให้หน่อยนะคะ
เอาแล้ว ครับ
นึกออกไหมคะ
พรุ่งนี้กินข้าวกับอะไรพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
เพิ่งกลับมานี่เอง
วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้นี่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งครับ
คือเขาถาม2 วันติดเลย
ไม่ใช่ไม่รู้ <laughs> พรุ่งนี้ไปไหนมาคำถามกวนคำถามกวน
เราก็หมูกับรถทัวร์อะไรสูงกว่ากันคะ
ให้มุกตอบก่อนเลยนี่ผมรู้
รถทัวร์
หมูสูงกว่า
หมูกับรถทัวร์
พี่เข้มถูก ใช่ค่ะ หมูกับรถทัวร์
หมูมันเตี้ยมากเลยนะพี่
ไม่ใช่ รถทัวร์มีสองชั้นหมูมีสามชั้น
อ๋อ โอเคเข้าใจ
ดื่มรสอะไรครับ อันนี้มีผลต่อคะแนนนะครับลาเต้ครับ ลาเต้
ลาเต้เหรอคะ
หนูบอกก่อนว่าหนูไม่เคยทานกาแฟเลยค่ะ
อ่า
อ๋อเบอร์ดี้เป็น
แล้วมาเห็นพี่สองคนเป็น พีก็เลยลองทานค่ะ
อ่า
อืม
ทานเพราะพี่มุกเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะนุ่มๆหวานๆสไตล์ผู้หญิง
ทานได้จากเบอร์ดี้ค่ะ
เออ
อืม
ผมไม่น่าทานเหรอครับ
กินดีไม่ได้
แต่มันทานไม่ได้มัน คาเฟอีนมันเยอะไปค่ะ
อ๋อโอ้ยอันนี้ยากนะบ่อมีน้ำกับบ่อมีน้ำ
บอไม่เปล่า
บ่อมีน้ำกับบ่อมีน้ำ
บออะบอบอ
บ่อมีน้ำ มีน้ำครับแต่ว่าบ่อมีน้ำเนี่ย
ก็ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
อันนี้หนูเข้าใจ อันแรกในชีวิต
หนูอยากให้พี่เข้มพูดประโยคนึงค่ะแล้วก็พี่มุกตอบ
อืมค่ะ
อยากเป็นกาแฟเบอร์ดี้จังของพี่เข้มค่ะ
อยากเป็นเบอร์ดี้กับ
อยากเป็นกาแฟเบอร์ดี้จัง
อยากเป็นกาแฟเบอร์ดี้จัง
แล้วพี่มุกก็ถามว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้เป็นหนึ่งในใจคุณ
ทำไม
เอ้ย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยพอแล้วเหรอแค่นี้โอเคแล้วเหรอ
โอเคแล้วพี่มุกค่ะคืนนี้นอนหลับฝันดี
โอเค พี่น้ำ
เล่นตายได้ไหม
แรงตายได้ไหม คำนี้เหรอ น้องเป็นคนใต้เหรอ
เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
อ่ะ
อืมครับเป็นจังหวัดที่ขาดไม่ได้
ตรังไหมคะ
อะไรนะคะ
เคยมาจังหวัดตรังไหมคะ
เคยค่ะพี่เคยกินมันหมูอะไรนะที่ดังๆที่ใต้
หมูหมึกกุ้งหูอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ไม่ใช่ ใช่ไหมหมู
ย่าง
ใช่ใช่เคยไปค่ะเคยไปตอน To be number one ไปประกวดที่นั่น
โหกี่ปีมาแล้วเนี่ยมึง
นานมากตอนพี่ไปประกวดเต้นที่นั่น To be number one ที่นั่น
เฮ้ยมุกเต้นได้เหรอ เฮ้ยอยากดูอ่ะ โอ้ยอยากดูอ่ะอยากดูพี่มุกเต้นใช่ไหมครับ
ไม่พร้อมค่ะเรามี5 นาทีเราไม่ต้องคุยกัน
ใช่ไหมใช่ไหมอยากดูพี่มุกเต้นใช่ไหมหยง พี่เข้มเชื่อว่าน้องหยงเนี่ยมีความตั้งใจในการเรียนอยู่แล้วในแต่ละเทอมในแต่ละปีก็อยากจะให้น้องหยงเนี่ย มีเกรดที่ดีในทุกๆเทอมในทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของอาจารย์เป็นที่รักของเพื่อนด้วยนะครับผมแค่น้องหยงตั้งใจก็ได้เกรดดีแล้วครับสู้ๆในการเรียนนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
ไม่จริงๆแล้วอยากเห็นพี่มุกเต้นใช่ไหมครับ ฮะ บอกได้บอกได้บอกกันได้ ใช่ปะ
น้องหยงเรียน น้องหยงเรียนออนไลน์อยู่ปะคะ
เรียนค่ะเรียน
ค่ะงั้นก็
อยู่มไหนแล้วคะมสี่
มสองค่ะ
มสอง
14ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มสอง พี่มุกให้กำลังใจ
ค่ะงั้นก็ขอให้ น้องนะคะตั้งใจเรียนเยอะๆช่วงนี้เรียนออนไลน์ก็มันน่าจะยากกว่าปกติเนาะก็อยากให้ตั้งใจเป็นพิเศษเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเรียนสายไหนใช่ไหมคะก็ขอให้สู้ๆแล้วขยันอ่านหนังสือเยอะๆค่ะ
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
เย่
ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วัน
ที่เธอส่งยิ้ม
มา
มา
เย้ เป็นความสามารถพิเศษของหนูที่แนะนำว่า
เสียงเพราะเชียว
ให้แบบไปประกวดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะไว้เผื่อแบบเป็นความสามารถพิเศษในอนาคตได้ค่ะ
เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะไว้ ก่อนอื่น หนูมีเอาเข้มก่อนเลย ขอพี่ก่อน
อืมน้องอยากเข้าวงการเหรอคะ
อยากเป็นอะไรอยากเป็นนักแสดงเหรอคะ
ค่ะอยากเป็น พี่
อยากเป็นนักแสดงหรืออยากเป็นนักดนตรีหรืออยากเป็นแนวไหนฮะนางงามอย่างนี้ปะ
ใช่
อยากเป็นเหมือนพี่ๆนี่แหละค่ะ
อยากเป็น
เอาเป็นว่าหนูถนัดอะไรคะ มีความสามารถพิเศษอะไรที่แบบตัวเองถนัด
หนูถนัด ภาษาค่ะ
ภาษาจริงๆภาษาก็ได้ค่ะหนูก็มุ่งไปที่ กองประกวดก่อน ก่อนอื่นเอาเวทีการประกวดอะไรก็ได้ค่ะ
อืม สะสมประสบการณ์ไปเรื่อย
ใช่สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆวันหนึ่งถ้าแบบหนูได้ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามมันจะแบบเปิดทางให้หนูได้แบบก้าวต่อขึ้นได้อีกขั้นหนึ่ง
ๆแล้ว ถ้า ถ้าน้องมาเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยแล้วพี่มุกจะไปอยู่ไหนฮะ อืม
พี่คงแก่แล้วแหละหนูคงมาเป็นนางเอกแทนพี่อ่ะ
นี่คือน้องจะมาแย่งตำแหน่งพี่มุกเหรอฮะ
หนูพี่จะจำหน้าหนูไว้
อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ใช่ด้วย ก็เต็มที่ค่ะก็สะสมประสบการณ์พยายามแบบลองประกวดอะไรที่ก็ได้ที่เป็นสถานที่ที่หนูสามารถโชว์ความสามารถได้ เราไปตรงจุดนั้นแล้วเดี๋ยวโอกาสมันจะมาหาเราเองค่ะ
แล้วปกติอยู่ที่โรงเรียนน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ คุยกับเพื่อนอย่างเดียว
พี่ว่าน้องค่อนข้างที่จะย้อนแย้ง <laughs> ย้อนแย้งหน่อยๆชอบเออ
หนูพยายามทำกิจกรรมเยอะๆแล้วพยายามหาสิ่งที่ตัวเองมั่นใจและสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนค่ะ
อืม
แล้วเราค่อยๆไปกัน
ค่อยๆโตเดี๋ยวก็มีจังหวะโอกาสเข้ามา
ใช่แต่ที่สำคัญหนูต้องตั้งใจเรียนนะคะ
น้องมุกว่าคิดถึงน้องเข้มน้องมุกมากๆเลยอยากไปออกอีเวนต์กันแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้ายเข้มมุกแล้ว
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะไว้สถานการณ์ดีเราคงได้เจอกันค่ะ
อ่า แล้วหลังเรื่องนี้ไปทานข้าวกันหรือเปล่าคะ
ทานแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ทานแล้วเหรอคะ
ครับ
ใช่
ส้มตำพี่เข้มเหรอคะ
เมื่อวานค่ะอันนั้นเมื่อวานส้มตำเขาอร่อยนะอร่อยอร่อยค่ะ ก่อน
<coughs> นี่ยังท้องเสียไม่หายเลยครับ
อร่อยค่ะอร่อยค่ะไว้ลองค่ะพี่ถ้ามีโอกาสได้ชิมฝีมือเข้ม
อ่าอยากชิมกันทุกคนเลย
ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าก็ติดตามน้องทั้งคู่ ก็เป็นกำลังใจให้เหนื่อยไหมคะวันนี้
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ชิลมากคุยอย่างเดียว
วันนี้ชิลฮะวันนี้ชิล
ค่ะ
ไม่เหนื่อยเพราะผมได้เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่พี่
หนูได้เบอร์ดี้ลาเต้
อยู่ยาวเลย
เราก็มีเหมือนกัน
ลาเต้อะ ดีครับ
ผู้หญิงอ่ะกินลาเต้นะพี่ชอบลาเต้เพราะมันนุ่มหวานมัน
อืม ใช่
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 น้ำตาลน้อยอีกต่างหาก
อ่าเอาใจไปเลย
พี่ไม่รู้ซะแล้วว่าเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่เขาลดน้ำตาลลงถึง30%
อันนี้50%
ก็เหมาะกับเข้มผู้ชายเข้มๆเนาะ
จ้ะ